Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีชาว Devas Natural ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมและทีมงานเดินทางกันมาที่งาน Commart Work 2016 ครับ มหกรรมจัดจำหน่ายสินค้า IT ส่งท้ายปีนะครับ จัดที่เดิมครับผมศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทาง Devas Natural นะครับก็จะมีการมาร่วมจัดบูธกับทาง partner ของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Advice นะครับหรือว่า IT City เราจะมีการเน้นจัดจำหน่ายนะครับในส่วนของสินค้าที่เป็นแบรนด์ XFX แล้วก็แบรนด์ Zotac นะครับผมซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นสินค้าที่เป็นราคาพิเศษเฉพาะงาน Commart เท่านั้น รวมไปถึงในส่วนของการจัดโปรโมชั่นนาทีทองนะครับสำหรับการ์ดจอแบรนด์ Zotac จากทาง Advice โดยเฉพาะต้องบอกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาจับจ่ายอยากจะมาเลือกช็อปสินค้าที่เป็น IT นะครับระหว่างวันที่ 3 ถึง 6 พฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วอยากทราบในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูกันครับว่า Devas Natural ครับวางจำหน่ายสินค้าที่ไหนบ้างบูธอยู่ตรงไหน แต่ละบูธนะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปดูรายละเอียดกันเลยครับ และตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่บูธ Advice นะครับที่เก่าที่เดิมครับแถวลานกิจกรรมนะครับบริเวณลานหน้ายักษ์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบูธของทาง Advice ที่มีการจัดจำหน่ายในกลุ่มสินค้าที่เป็น Zotac ทั้งหมดนะครับซึ่งก็เป็นการ์ดจอทั้งซีรีส์มาตรฐานและก็ซีรีส์ใหม่นะฮะที่เป็น GeForce 10 Series นะครับซึ่ง ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะครับของแบรนด์ Zotac นะครับอย่างที่เห็นนี้ก็จะมีการ์ดจอในรุ่นของ 700 ซีรีส์นะครับทั้ง GT 710 GT 730 นะครับหรือว่า GTX 750 Ti สำหรับการใช้งานมัลติมีเดียเบื้องต้นแล้วก็การเล่นเกมออนไลน์รวมไปถึงการ์ดจอที่เป็น GeForce 10 Series นะครับในรุ่นของ GTX 1060 นะครับที่เป็นในรูปแบบของมินินะครับแล้วก็ Amp Edition นะครับมีวางจำหน่ายทั้งรุ่นของ3 GB และก็6 GB การ์ดจอตัวคุ้มค่าสำหรับการเล่นเกมกราฟิกหนักหรือว่าจะเป็นการ์ดจอ High End นะครับที่เป็น GTX 1070 แล้วก็ GTX 1080 นะครับเรามีวางจำหน่ายครบลายผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะครับทั้งตระกูล Amp Edition แล้วก็ Amp Extreme ยกตัวอย่างเช่น การ์ดจอตัวนี้ฮะ GTX 1070 Amp Edition นะฮะราคาเพียง 13,980 บาท ราคาพิเศษ เฉพาะในงาน Commart เท่านั้น หรือจะเป็นในส่วนของการ์ดจอที่เป็น GTX 1080 Amp Extreme ฮะราคาเพียง 23,980 บาท ราคาพิเศษเฉพาะในงานเหมือนกัน และน่าจะมีหลายท่านครับที่รอการ์ดจอตัวใหม่นะฮะที่เป็น GTX 1050 Ti นะฮะมีวางจำหน่ายที่บูธ Advice นะครับทั้งในรุ่นของ มินินะฮะแล้วก็รุ่นของ OC Edition นะครับเข้ามาสอบถามเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับใครที่อยากได้การ์ดจอ Zotac ราคาพิเศษในงานนะครับประกัน 5 ปีเข้ามาที่บูธ Advice เลยครับ และที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับบูธ Advice ก็จะต้องมีโปรโมชั่นพิเศษที่ชื่อว่าช่วงนาทีทองนะครับซึ่งจะมีจัดทุกครั้งนะครับของงาน Commart มีทุกปีนะครับซึ่งก็จะเป็นสินค้าที่ราคาสุดพิเศษมากๆนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ย Devas Natural นำการ์ดจอในรุ่นของ Zotac GTX 1080 Amp Edition นะครับมาจัดโปรโมชั่นในราคา 19,900 บาทเท่านั้นคิดดูครับ GTX 1080 ราคาไม่ถึง 20,000 เรียกได้ว่าโคตรคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นนาทีทองเนี่ยก็จะมีการจัดตลอดทั้งวันนะครับระหว่างวันที่ 3 ถึง 6 พฤศจิกายนเลยทีเดียว ขอกระซิบบอกนิดนึงฮะสำหรับ Zotac GTX 1080 Amp Edition นะครับที่เรานำมาจัดโปรโมชั่นนาทีทองนะมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้มีแค่วันละตัวอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีครับใครอยากได้การ์ดจอ GTX 1080 ในราคาสุดพิเศษฮะก็สามารถมาลุ้นช่วงนาทีทองกันได้นะครับบริเวณลานหน้ายักษ์นะครับข้างบูธแอดไว้ครับ และตอนนี้ฮะเราเดินทางกันมาที่ Exhibition Hall Zone C นะครับเดินเข้ามาเนี่ยขวามือก็จะเจอกับบูธ IT City นะครับซึ่งก็จะมีวางจำหน่ายสินค้าของแบรนด์ Zotac แล้วก็ XFX นะครับสำหรับโปรโมชั่นสินค้านะครับของ Zotac เนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับทาง Advice นะฮะเรามาดูโปรโมชั่นของทางฝั่ง XFX กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะฮะเรามีวางจำหน่ายสินค้าที่เป็นการ์ดจอนะครับทั้งในรุ่นของ RX 460 RX 470 และก็ RX 480 นะครับรวมไปถึง Power Supply นะครับที่เป็น XTR Series ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอในกระแสตอนนี้ฮะ RX 470 4 GB นะฮะเราวางจำหน่ายในงานเพียงแค่ 6,680 บาท หรือว่าจะเป็นการ์ดจอตัวท็อปครับที่เป็น RX 480 GTR หลายท่านอยากเป็นเจ้าของกันอยู่ครับ ตัวนี้ฟีเจอร์จัดเต็มฮะพัดลมถอดได้มีไฟ LED Support 4K HDR นะครับ Crossfire ได้ Support DX12 นะฮะตัวนี้เราวางจำหน่ายในงานเพียงแค่ 9,280 บาทนะฮะราคาพิเศษเฉพาะในงาน Commart เท่านั้น รวมไปถึง power supply ครับในรุ่นของ XTR 750 นะครับขนาดกำลังไฟ 750 วัตต์ก็มีมาจัดโปรโมชั่นในงานด้วยนะครับตัวนี้จะเต็มครับ เป็นแบบ 80 plus Gold นะครับถอดสายได้ทุกเส้น แล้วก็ชุดระบายความร้อนเนี่ยเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็เรามีวางจำหน่ายเพียงแค่ 3,380 บาทนะครับใครที่เดินมาที่โซน C นะฮะแวะเข้ามาดูบูธ IT City ครับเข้ามาเลือกซื้อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับทั้งสินค้าที่เป็น Zotac แล้วก็ XFX ในราคาพิเศษครับ และเรามาปิดท้ายกันที่บูธ IT City อีกหนึ่งบูธนะครับซึ่งอยู่ในโซน Plenary Hall 2 นะครับผมสังเกตได้ง่ายครับ เดินเข้ามานะครับเลี้ยวขวาจะอยู่ด้านขวานี้สุดนะครับ ก็จะมีป้ายขนาดใหญ่ครับที่เขียนว่า IT Super Store นะครับสำหรับตัวสินค้าเนี่ยก็จะวางจำหน่ายแบบเดียวกับบูธ IT City ของทางฝั่ง Exhibition Hall Zone 4 นะครับก็คือจะเป็นสินค้าแบรนด์ Zotac ที่เป็นการ์ดจอนะครับแล้วก็สินค้า XFX นะครับที่เป็นการ์ดจอแล้วก็ Power Supply ราคาเดียวกัน ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับแต่ว่าความพิเศษตรงบูธนี้เนี่ยก็จะมีเครื่อง Deva Gaming นะครับวางอยู่นะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองทดสอบใช้งานนะครับก่อนที่จะเลือกซื้อการ์ดจอนะครับไปใช้งานนะครับสำหรับ System ของเราก็จะใช้การ์ดจอที่เป็น XFX นะครับในรหัส RX 480 นะครับแล้วก็มีการติดตั้งเกมนะครับให้ลูกค้าได้ลองเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Tomb Raider ครับมาตรฐาน DirectX 12 หรือว่าจะเป็นเกม Doom นะครับที่เป็น Vulkan API นะครับหรือว่า ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากที่จะประกอบคอมนะฮะก็สามารถเข้ามาสอบถามเข้ามาจัดสั่งสเปคกันได้นะครับที่บูธของ IT City เลยครับเพราะว่าในงานเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษฮะผ่อน 0% ด้วยนะครับก็ใครอยากได้สเปคสำหรับการเล่นเกมนะครับของการ์ดจอ Zotac นะครับหรือว่า XFX นะฮะเข้ามาสอบถามกันได้เลยที่บูธนี้นะฮะก็ครบกันไปนะฮะทั้ง 3 บูธนะครับของทาง Deva Natural นะครับทาง Advice แล้วก็ IT City นะครับใครสะดวกบูธไหนเข้ามาสอบถามเข้ามาเลือกซื้อสินค้ากันได้นะครับในระหว่างวันที่ 3-6 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับกับงาน Commart Work 2016 ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก